จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะ ก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยนะจ้ะ ตอนเย็นเนาะ วันที่ 21 กรกฎาคมมาให้เนาะจ้ะ จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่า มื้อนี้หวยหุ้นไทยตอนเย็นเฮาให้ตัวใดแน่เนาะ เด่นตัวใดจ้ะ มื้อนี้เฮาก็ให้เด่นจ้ะ 7 กับ 3 เนาะจ้ะ สำหรับตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวฟันก่อนเนาะ เฮาก็ให้ฟัน 7 นะจ้ะ วิ่งรูดเฮาก็ให้ 3 กับ 7 เนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นกันเลยเนาะจ้ะ กับตัวรองเนาะ ตัวเน้นเนาะจ้ะ ก็ให้ 31 32 36 37 จ้ะ สำหรับตัวรองเนาะจ้ะ 71 72 75 78 จ้ะ สำหรับตัวเน้นตัวนี้เนาะจ้ะ ตัวเน้นตัวเจาะ เฮากะให้เป็นแนวทางจ้ะ ไปกลับนำเนาะจ้ะ ตัวนี้ แต่หวยหุ้นจ้ะ เข้าแต่ละมื้อเนี่ยจ้ะ ตัวเจาะตัวเน้นเนี่ยกะยากแน่เนาะจ้ะ เฮาจะไปเน้นตัวที่จ้ะ สำหรับหวยหุ้นเนาะ หวยหุ้นนี่ฟันวิ่งรูดจะเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะ แต่ละมื้อจะเอาไปใช้เป็นแนวทางเล่นได้ง่ายกว่าเนาะจ้ะ จ้ะ เป็นใดแน่เนาะจ้ะ หลังจากเบิ่งแนวทางตัวเลขของช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะ ถืกอกถืกใจ เป็นเลขที่ชอบที่มักบ่น้อจ้ะ เฮากะเอาไปเป็นแนวทางพิจารณาอีกทางเลือกหนึ่งเนาะจ้ะ เพื่อจะได้เล่นหนักเล่นเบาได้เนาะจ้ะ สำหรับหวยหุ้นไทยมื้อแลงนี้นะจ้ะ ตอนแลงจ้ะ ทางช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะ กะขอขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลเด้อจ้า กะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ กะพบกันใหม่เนาะจ้ะ ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้กะขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า